สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ มีคนส่งอะไรมาให้เนี่ยครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาดูก่อนนะครับ มีคนส่งอะไรมาให้เจ้าโชคดีรอดนะครับผม อะไรเนาะนี่มาจากคุณย่าพรทิพย์นะครับย่าพรทิพย์เอ่อ ถนนอิสรภาพนะครับ ประชาประชากรไทยนะครับท่าพระ บางกอกใหญ่นู่นนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะส่งมาให้บ่าวต๋อยกกอกนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับ มาดูกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ ผม ส่งมาให้เจ้าโชคดี นี่มีตุ๊กตาสองสองอันนะครับ มีตุ๊กตา ตุ๊กตาหมาด้วยนะครับ ผมแล้วก็ตุ๊กตาเดือนนะครับ เดือนครึ่งเสี้ยว แล้วก็มีนี่นะครับผม แล้วก็มีที่ที่ใส่อาหารพ่อแม่พี่น้อง โอ้แล้วมีสายรัดด้วยพ่อแม่พี่น้องนะมีสายรัดให้เขาด้วย สายรัดให้เขาด้วยนะครับผม สายผูกโอ้นี่เขากลัว กลัวมันกระแทกแรงนะครับ ต้องมีสายผูกให้กลัวเขากระแทกแรง นี่นะครับผม แล้วก็ มีแชมพูนะครับผมพอน้องมีแชมพู แชมพู อาบน้ำให้น้องนะครับผมแล้วก็มี อันนี้ของเล่นของน้องครับ ของเล่นของเจ้าโชค แล้วก็มีอาหารด้วยนะครับผมพอน้อง หนึ่งอย่างนะครับ สองอย่าง มีสามอย่าง สี่อย่างนะครับผมอันนี้สายรัดนะครับแกะได้นะครับผมตรงนี้แกะได้ นี่ครับโอ้สายยาวนะครับ สายยาวเลยโอ้ สองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่าง หกอย่างนะครับผมพ่อแม่น้องนะ ซื้อมาให้เจ้าโชคหกอย่างนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับย่าพรทิพย์นะครับผมอยู่ที่ เอ่ออยู่ที่อิสรภาพนะครับยี่สิบเก้าประชากรไทยนะครับท่าพระนู่นครับผม โชคโชค โชค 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 นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวดูก่อนเอาเอาไปลองให้เขาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะเอาลองให้เขาก่อน ดูเข้ามาแล้ว มาแล้วขอบคุณ ขอบคุณย่าพรทิพย์หน่อยขอบคุณย่าพรทิพย์หน่อย ขอบคุณค่ะ เขามาดมเฉยๆครับ ดมแล้วก็ไปเลยเดินไปเลย ไปบ้าน ขอบคุณนะครับย่าพรทิพย์เดี๋ยวบ่าวต๋อยจะลอง อ่าเชือกแล้วก็ ล้างพวกนี้นะครับแล้วก็อาหาร ก็ขอขอบพระคุณแทนเจ้าโชคดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมนี่ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดี